นะครับ เพื่อที่จะช่วยให้นักล่าฝันคนโปรดของคุณยังคงได้อยู่ในบ้าน Academy ต่อไปนะครับ V ต่อไปเป็น V สุดท้ายครับ แล้วก็เป็นคนสุดท้ายด้วย น้องตุ้ยครับ V สิบสอง น้องตุ้ยวันวันนี้ตอนเจอกันก่อนจะขึ้นเวทีอาทักไปแล้วว่าน้องตุ้ยดูผอมลง
ครับขอบคุณครับ
สลิมลงแบบรูปร่างดีมาก หน้าท้องไม่มีเลยนะครับสองสัปดาห์แรก ๆ ดูจะอ้วนไปนิดนึง
ฮะ
ชื่อชื่อเดิมชื่อตุ้ยนุ้ยหรือเปล่า
<laughs> นิดนึง
ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีนุ้ยแล้วฮะเหลือตุ้ยอย่างเดียวนะครับ
ครับ
รูปร่างบึกแข็งแรงดูทีเดียวนะครับ แต่ว่าโดยปกติเราก็จะเห็นน้องตุ้ยเป็นคนเข้มแข็งแข็งแรงมาตลอด แต่ว่าสัปดาห์นี้เอาว่าดูตุ้ยเครียดไปนิดนึง มีอะไรในใจไหม
ก็คงจะเป็นเรื่องร่างกายครับอยู่ๆเสียงมันไปตอนช่วงประมาณวันอังคารวันพุธที่ได้โจทย์เพลงมา
ครับแต่ตอนนี้ดีแล้วนะ
ครับ ดีแล้วครับ
ตอนนี้พร้อมนะครับ พร้อมนะครับถามจริงๆว่าที่เครียดไปเนี่ย
ครับผมได้ครับ
คิดถึงเพชรหรือเปล่า
ก็ ผมคิดถึงทุกๆคนนะครับผมไม่อยากให้ อีกใจหนึ่งผมก็ไม่อยากให้ถึงวันเสาร์ผมไม่อยากให้ใครต้องออกไปอ่ะผมไม่ผมไม่ผมไม่ชอบอารมณ์ที่มันเศร้าตรงนี้ครับ
นะ
มันมันรู้สึกแย่ฮะ
แต่ว่า ในที่สุดแล้ว อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับ แต่ว่าได้ได้ยินว่าตุ้ยบอกว่าเสียดายเพชรมาก เพราะว่าเพชรเป็นคนที่ร้องเพลงดีร้องเพลง
ใช่ครับน้องเขาเก่งมาก
เก่งเก่งมากนะครับ
ครับ
ก็น่าเสียดายอาก็เสียดายเหมือนกันนะครับ ครับสัปดาห์นี้ได้เพลงคนที่ถูกรักของ Bodyslam
ครับ
บอกถึงความรู้สึกของของ Bodyslam กับเรานิดนึงว่าเรารู้สึกกับ Bodyslam ยังไง
ก็โดยส่วนตัวแล้วผมก็ร้องเพลงเขามานานแล้ว
อ๋อครับ
ครับแล้วก็ติดตามชอบชอบมาเป็นส่วนตัวเหมือนกัน
อืม
ครับก็ก็คิดว่าจะทำให้ดีที่สุดครับวีคนี้
ทำให้ดีสุดนะครับ
ครับผม
ไหนๆก็ร้องเพลงคนที่ถูกรักนะครับ ก็เลยอยากจะถามว่า ในชีวิตของการเป็นตุ้ยเนี่ยอยากให้ใครรักตุ้ยมากที่สุด
โอ้ย
อยากเป็นคนที่ถูกใครรักมากที่สุด
<laughs> ใคร
อันนี้ต้องยกเว้นก่อนนะยกเว้นคุณพ่อคุณแม่นะเพราะนั่นแน่นอนนะครับคุณพ่อคุณแม่ต้องรักเรามากที่สุดอยู่แล้วนะครับมีใครอีกสักคนหนึ่งไหมที่ตุ้ยคิดว่าอยากให้รักตุ้ยมากที่สุด
อ๋อ ก็ทั้งฮอถ้าจะรักผมผมก็ยอมให้รัก <laughs>
อ่ะ เอาละครับเอาทางฮอนเท่าทางฮอนรักตุ้ยมากรี๊ดกันให้ตุ้ยหน่อยนะครับ ถ้าพร้อมเชิญตุ้ยออกไปเรียกความรักครับโชคดีครับ อยากให้เขารู้ว่าเรารักนะครับอย่าลืมโหวตนะครับชอบตั้งแต่ วี หนึ่ง ไปถึง วี สิบสอง ตอนนี้ที่อยู่นะครับโหวตกันได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปอย่าให้พลาดนะครับแล้วดูกันว่าคุณรักผู้ชายคนนี้หรือเปล่าคนที่ถูกรักจากน้องตุ้ย วี สิบสอง ครับ
สวัสดีครับ Yeah Yeah Go ด้านนี้นิ่งเลย ด้านนี้ด้วยครับ Yo ใจ ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพัง ก็รักใครมาแล้วตั้งกี่ครั้ง ผิดหวังมากี่หนเมื่อรักคนที่เขาไม่ได้รักเราก็ช้ำใจอย่างนี้ สุดท้ายต้องโดนเขามองผ่าน สุดท้ายไม่มีใครต้องการ ไม่รู้นานแค่ไหนจะได้ใจจากใครสักทีแค่อยากเป็นคนที่ถูกรักแค่อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ มีใครบ้างไหมสักคน เธอ แล้วเธอกับฉันก็เจอกัน ความหวังมีอีกครั้งในใจฉัน เจ็บช้ำมาอย่างนั้นแต่ฉันยังจะขอลองอีกสักทีจะร้ายดีอย่างไร สุดท้ายถ้าเธอนั้นมองผ่าน เธอฉันไม่มีใครต้องการ ไม่รู้นานแค่ไหน ได้ใจจากใครสักทีแค่อยากเป็นคนที่ถูกรัก แค่อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ แค่อยากเป็นคนที่เธอรักแค่อยากเป็นคนที่เธอนั้นจะมาเข้าใจ แค่สบตาฉันแล้วช่วยตอบว่าเธอจะรักกันได้ ในอย่างที่ฉันรักเธอ ขอดูมือหน่อยครับผมโอ้ โอ้ เดี๋ยวเราจะออกกำลังกายกันหน่อยนะเร็ว ว้าวพร้อมครับ one one two three go โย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  ด้านหลังครับ เฮ้เฮ้เฮ้ ท่อนนี้พร้อมกันนะครับ One แค่อยากเป็นคนที่ถูกรักอยากเป็นแค่ใครสักคนที่มีความหมายช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ แค่อยากเป็นคนที่เธอรัก แค่อยากเป็นคนที่เธอนั้นจะมาเข้าใจ แค่สบตาฉันแล้วช่วยบอกว่าเธอจะรักกันได้ ในอย่างที่ฉันรักเธอ ช่วยบอกกับฉันได้ไหม
น้องตุ้ยครับ V สิบสอง ครับ นั่นเป็นเพลงคนที่ถูกรักนะครับ ก็คงจะเห็นว่าคนรักตุ้ยเยอะทีเดียว เชิญคุณเอครับ
โอ้ <laughs> โอ้ เอ๊ะอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นอัลบั้มที่เท่าไหร่ของน้องตุ้ยแล้วล่ะครับ
ครับ
แลดูมีประสบการณ์ <laughs> เอาอยู่เลยนะครับ ก็ชื่นชมนะครับ นึกว่าดูศิลปินคนหนึ่งอยู่ ดูแล้วรู้สึกสบายใจนะครับ แล้วก็ ทำได้ดีนะครับ ถือว่าเป็น entertainer คนหนึ่งที่ดีเลยนะครับ ที่จริงแล้ว น่าจะเปลี่ยนเป็นนักล่าฝันเป็นศิลปินได้แล้วอะไรเงี้ย อันนี้ขอชมเชยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทิ้งเรื่องติไว้ให้พี่ๆสองคน <laughs> เพราะผมไม่มีมาก จะแซวนิดนึง ที่ถ้าจะรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยก็คือว่าตุ้ยจะร้องเพลงแล้วแหงนหน้ามากไปนิดนึงแหงนบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ อันนี้แซวเล่นครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เชิญคุณปอนครับ
ครับ การคุมเสียงร้องทำได้ดีนะ คิดว่า คงจะดีมากกว่านี้ได้ถ้าเผื่อเราพัฒนาไปเรื่อยๆ การ control ไมค์เนี่ยเรียกว่าใช้ได้เลยนะครับ สิ่งที่พี่จะขอคอมเมนต์ก็คือเรื่องชอช้าง คือภาษาไทยเราเนี่ยมันคือชอช้างไม่ใช่ชอช้างนะครับ ก็ ขอ ติเอาไว้นี่แล้วก็ ขอให้ตุ้ยไปพัฒนาต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับ เชิญคุณเจี๊ยบครับ
ตุ้ยร้องเพลงคนอื่นดูเป็นเพลงตุ้ยอะค่ะ ตุ้ยเอาเพลงนี้อยู่ ซึ่งซึ่งอันนี้มันควรจะเกิดขึ้นกับทุกคน อันนี้ฝากทุกคนนะคะ เวลาเราอยู่บน stage นี้เราควรจะเอาเพลงนี้เป็นเพลงของเรา แล้วก็ take stage ให้ได้อย่างที่ตุ้ยทำเอ่อกลับไปแล้วก็อยากให้มันดีขึ้นอีก อยากเอาทั้งหมดที่ตัวเองมีความมั่นใจเสน่ห์อะไรเนี้ยไปค้นหาสไตล์เพิ่มเติม แล้ว week หน้ามันจะได้มีอะไรดูเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ก็ดีค่ะชอบ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น้องตุ้ย วี สิบสอง ครับ โชคดีครับ เข้านาทีแห่งความระทึกใจอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องย้ำกันว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้ว ที่คุณจะสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เชียร์นักล่าฝันในดวงใจของคุณ เพราะ หลัง